Coming soon.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรากลับมาพบกันเป็นประจำแบบนี้อีกเช่นเคยนะคะในรายการ Coming Soon พร้อมกับน้ำกัญญ์กุลณัชปัญญากิตินันท์ค่ะเห็นน้ำใส่ชุดกี่เพ้าสวยๆมาแบบนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีนพอดีและอีกไม่กี่วันนะคะก็ถึงวันแห่งความรักซะด้วยควบกัน2เทศกาลไปเลยนะคะในช่วงวันหยุดแบบนี้ค่ะลูกหลานคนจีนเนี่ยก็ต้องอยู่กับครอบครัวหรือไม่ก็ไปหากิจกรรมทำข้างนอกซึ่งกิจกรรมที่น้ำจะแนะนำนะคะนั่นก็คือการไปดูหนังนั่นเองค่ะแต่ก่อนที่จะไปดูหนังกันนะคะมาดูกันว่าสัปดาห์นี้มีหนังเรื่องไหนเข้าโรงภาพยนตร์กันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องนี้กันก่อนเลยนะคะกับหนังตลกร้ายโดยฝีมือของเท็ด เทเลอร์ผู้กำกับจาก The Help The Girl on the Train และก็หมานั่นเองค่ะซึ่งหนังเรื่องใหม่ของเขาเรื่องนี้นะคะจะพาเราไปตามดูตามสืบการหายตัวไปแบบปริศนาของคาร์ล บัตทอนส์ซึ่งทำให้ภรรยาอย่างซูนะคะต้องตามหาสามีไปทั่วเมืองยูบาและทำให้เธอนั้นกลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืนค่ะและความที่มันไม่ทันตั้งตัวนี่แหละค่ะทำให้เธอต้องเจอกับคนหลุดๆรั่วๆที่ต้องการความจริงของคดีนี้แบบรับมือกันแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะจะมากันในรูปแบบไหนบ้างนะคะไปดูพร้อมๆกันดีกว่าใน Breaking News in Yuba County ค่ะ Breaking News in Yuba County นำแสดงโดย Alison Janney มิลา คูนิส อควาฟิน่าและจิมมี่ ซิมสันกำกับการแสดงโดยเท็ด เทเลอร์เริ่มฉาย 18 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ถ้าใครยังพอจำกันได้นะคะกับคู่นักสืบแก๊งม่วนที่เคยป่วนอยู่ในไชน่าทาวน์แล้วก็คราวนี้ค่ะพวกเขาเปลี่ยนสถานที่ป่วนอีกครั้งหนึ่งเมื่อพวกเขาสองลุงหลานถังเหรินและฉินเฟิงถูกเชิญไปให้สืบคดีอาชญากรรมครั้งใหญ่ในนครโตเกียวร่วมกับโนดะฮิโรชินักสืบตัวท็อปของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ยังมีสุดยอดนักสืบแจ็คจาจากประเทศไทยเข้ามาเกี่ยวเข้าไปอีกนะคะงานนี้ค่ะก็เลยกลายมาเป็นมหกรรมการต่อสู้ระหว่างนักสืบที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียมาพร้อมกับเสียงหัวเราะที่ฮาเกินพิกัดนะคะใน Detective Chinatown 3 แก๊งม่วนป่วนโตเกียวค่ะ Detective Chinatown 3 แก๊งม่วนป่วนโตเกียวนำแสดงโดยหวังเป่าเชียงหลิวฮารันซาโตชิซึมาบุกิและจาพนมกำกับการแสดงโดยเฉินซีเฉิงเริ่มฉาย 18 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เสือสองตัวเนี่ยอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้นะคะน่าจะเป็นคำจำกัดความของหนังเรื่องนี้กันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะกับการปะทะกันเพื่อที่จะแย่งกันเป็นจ่าฝูงของสองสัตว์ประหลาดยักษ์ในตำนานนั่นก็คือกอซิลล่ากับคองค่ะที่ทำให้มนุษย์นะคะต้องตกอยู่ในอันตรายอีกครั้งหนึ่งศึกสังเวียนของสองยักษ์ใหญ่ในครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะและอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดศึกในครั้งนี้รอติดตามดูกันได้นะคะเดือนหน้านี้แล้วแต่ว่าตอนนี้เราไปดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่านะคะกับกอซิลล่าปะทะคองค่ะ Godzilla vs Kong Godzilla ปะทะ Kong นำแสดงโดยอเล็กซานเดอร์ สกาสการ์ด มิลลี่ บ๊อบบี้ บราวน์ อีซากอนซาเลส และชุนโอกุริ กำกับการแสดงโดยอดัม วิงการ์ด เริ่มฉาย 25 มีนาคมนี้ค่ะ มาดูกันที่ช่วง Now Showing กันบ้างนะคะ เรื่องแรกในช่วงนี้กับช่วงวาเลนไทน์ก็ต้องเรื่องนี้เลยค่ะ หนัง 18 บวกจากรัสเซียกับเรื่องราวความวุ่นวายที่เกิดขึ้นของเลนาสูตินรีแพทย์สาวที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่กลับรู้สึกว่าความรักของตัวเองนั้นกำลังมีปัญหา เธอสงสัยว่าแฟนนอกใจก็เลยตัดสินใจแก้แค้นด้วยการไปมีสัมพันธ์กับผู้ชายแบบไม่เลือกหน้า จนกลายเป็นเรื่องขึ้นค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นต้องไปดูกันนะคะใน Fidelity เลนามโนนักรักติดลมค่ะ Fidelity เลนามโนนักรักติดลม นำแสดงโดยอีเจนิยาโกรโมวาและอเล็กซานเดอร์พอลกำกับการแสดงโดยนิกิน่าเซฟูลาเอวาฉายแล้ววันนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ที่เดินทางมาถึงจุดจบจริง ๆ แล้ว นั่นอาจจะยังไม่ใช่จุดจบจริง ๆ นะคะ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้นะคะ อย่างเธอคนนี้ค่ะหลังจากที่บอบช้ำจากความรักและได้เห็นอะไรบางอย่างทำให้เธอนั้นหมดศรัทธาในความรักไปค่ะ แต่โชคชะตานะคะกลับทำให้เธอนั้นได้พบเจอกับสองหนุ่มที่ต่างกันแบบคนละขั้วคนหนึ่งมาแนวเพลย์บอยนะคะ ส่วนอีกคนเนี่ยก็แนวจริงจังกับชีวิตค่ะ เธอนั้นตัดสินใจที่จะทำความรู้จักกับทั้งคู่ไปทีละนิดทีละนิด แต่สุดท้ายแล้วเธอจะมอบหัวใจให้กับใคร ต้องติดตามกันนะคะใน Endings Beginnings ระหว่างรักเราค่ะ
All we want is to feel that feeling again.
Endings Beginnings ระหว่างรักเรา นำแสดงโดยเชลีน วูดลีย์ เจมี่ ดอร์แนน และเซบาสเตียน สแตน กำกับการแสดงโดยเดรก ดอร์มูสฉายแล้ววันนี้ค่ะ ยังต่อกับหนังรักโรแมนติกนะคะกับหนังจีนรีเมคจากหนังไทยของเราอย่าง I Remember รักกันแค่ One Day ค่ะ เรื่องราวหลักก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือหนุ่มไอทีสุดเนิร์ดประจำบริษัทแอบรักสาวสวยประจำออฟฟิศซึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขานั้นกลายมาเป็นแฟนกันแบบจำเป็นเป็นเวลา 1 วันค่ะ ซึ่งในเวอร์ชันไทยนะคะเราก็ได้บรรยากาศความหนาวสุดโรแมนติกที่เกาะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ในเวอร์ชันจีนนี้ค่ะ เปลี่ยนสถานที่ไปถ่ายทำกันถึงประเทศฟินแลนด์กันเลยทีเดียวค่ะ และจะมาพร้อมกับฉากแสงเหนือสุดโรแมนติก เพิ่มความฟินเข้าไปอีกนะคะ ใครที่อยากเที่ยวแต่ว่าไปไหนไม่ได้นะคะ แนะนำให้ไปดูหนังเรื่องนี้กันค่ะกับ I Remember รักกันแค่ One Day ค่ะ I Remember รักกันแค่ One Day นำแสดงโดยหลี่หงฉี แองเจล่าเบบี้ และแดนนี่หวง กำกับการแสดงโดยหนานชู ฉายแล้ววันนี้ค่ะ แล้วมาต่อกันที่ผีโยคะค่ะ ซึ่งถ้าฟังแค่ชื่อเรื่องนะคะ คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเป็นผีออกกำลังกายใช่ไหมล่ะคะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคลาสโยคะแห่งหนึ่ง ที่โยจองอดีตนางแบบชื่อดัง ที่เริ่มตกกระป๋องมาเลือกใช้บริการค่ะ เพราะคำร่ำลือว่าที่นี่นะคะสามารถทำให้ผู้ใช้บริการนั้น กลับมามีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณที่ดูดีได้อีกครั้งนั่นเองค่ะ แต่ความจริงแล้วนะคะที่นี่มีความลึกลับซ่อนอยู่ และเหตุการณ์ชวนสยองนั้นก็ค่อยๆเผยออกมา ความงามที่เธออยากได้มันต้องแลกมาด้วยอะไร ต้องไปดูกันนะคะใน The Cursed Lesson ผีโยคะค่ะ The Cursed Lesson ผีโยคะนำแสดงโดยอีแชยอง ชเวชอนโฮ โจจองมิน และคันมิยอน กำกับการแสดงโดยจอนแจฮงฉายแล้ววันนี้ค่ะ เหนื่อยกายเพื่อต่อสู้กับเหล่าอสูรกายร้ายนำว่ายังน้อยกว่าเหนื่อยใจกับคำดูถูกเหยียดหยาม แบบที่กัปตันมอสการ์เรตกำลังเจอกันอยู่นะคะ เธอเป็นหญิงเพียงหนึ่งเดียวค่ะ ที่ต้องร่วมเดินทางไปกับเหล่าชายชาติทหารปากไม่ดีที่ชอบดูถูกผู้หญิงนั่นเองค่ะ ซึ่งในยุคของสงครามโลกครั้งที่2นะคะก็คงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยและธรรมดา แต่ไม่ใช่สำหรับในยุคสมัยนี้แน่นอนค่ะ เอาเป็นว่านะคะไปเอาใจช่วยเธอกันดีกว่าค่ะ ว่าแรงกายที่ทุ่มไปจะมีความหมาย และเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างหรือเปล่านะคะใน Shadow in the Cloud ประจันบานอสูรเวหาค่ะ Shadow in the Cloud ประจันบานอสูรเวหา นำแสดงโดย Chloe Grace Moretz Nick Robinson Bella Koale และ Taylor John Smith กำกับการแสดงโดยโรแซนเหลียงฉายแล้ววันนี้ค่ะ ไหนๆก็ตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้ว แล้วก็ใกล้วันวาเลนไทน์ด้วยนะคะ น้ำก็เลยควบเอา2เทศกาลนี้มาไว้ในช่วงนี้กันค่ะ กับหนังจีนที่เกี่ยวกับความรักนะคะ ว่าแต่ว่าใน True ID นั้นจะมีเรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะกับช่วง True ID Playlist ค่ะ เริ่มต้นกันที่ All You Need Is Love รักไว้หัวใจบานฉ่ำปี 2015 ค่ะ เรื่องราวของอู Local Boy ผู้ยากจนที่รับผิดชอบดูแลรีสอร์ทอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง
ว้าว คุณใส่ชุดของแม่แล้วสวยจังเลย
และเฟินเฟินที่เดินทางมาที่เกาะแห่งนี้เพื่อรับ
ดีขึ้นหรือยังครับ
คุณลงทะเลมาเหรอ
มรดก พวกเขาได้มาเจอกันที่นี่ แต่ด้วยความที่ต่างกันมากๆทำให้พวกเขานั้นมีปัญหากันค่ะ แต่ไปๆมาๆนั้นกลายเป็นว่าความต่างของพวกเขากลับพัฒนากลายเป็นความรักค่ะ
อ้า
คุณว่าได้แล้วเนี่ยนะ
หาของดีๆกินกันดีกว่า ผมจองร้านไว้แล้ว
ต่อกันด้วย Love on the Rocks รักซื่อๆของนายเซอร์ซาเรื่องราวของหนุ่มเซอร์ซามิงวอง
นี่องบากรู้จักกันแล้วใช่ไหม
รับบทโดยกูเทียนเลอร์นั่นเองค่ะ เขาถูกแฟนสาวยื่นคำขาดให้ปรับปรุงตัวเองให้
ว้าวนี่ซุปอะไร
คนอื่นก็ทำได้นะแต่ว่าใน 364 วันคุณไม่เคยโรแมนติกเลยอะคุณคงไม่เคยมาสถานที่วัยรุ่นแบบนี้สินะ
โรแมนติกมากขึ้นก่อนที่จะถึงวันอีสเตอร์เขาจึงไปขอคำปรึกษาจากโอยังปรึกษาไปปรึกษามายังไงไม่รู้ค่ะ
อ๋อไม่ครับ
กลายเป็นว่าเธอนั้นตกหลุมรักในจอมบื้อรายนี้เข้าซะแล้ว
ผมชื่อหวังชีหมิงครับนี่เป็นนามบัตรผมชุด
แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงต้องไปดูกันนะคะ
รู้สึกอะไรยังไงก็ไม่รู้ว่ารีบเดินหน่อยไม่ได้เหรอ
ผู้หญิงทุกคนมีความสุขมากที่จะถูกสารภาพรักต่อหน้าหลาย ๆ คน
อีกเรื่องนึงค่ะกับ Tempting Heart หัวใจเต้นเป็นเสียงเธอค่ะหนังโรแมนติกแต่ก็แอบเครียด
นี่แหละแม่เธอ
เรื่องราวความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่รักกันตั้งแต่สมัยเรียน และเป็นความรักครั้งแรกของกันและกัน
ฉันเจอ จำได้ไหม
แต่มันก็ต้องจบลงอย่างรวดเร็วเมื่อพ่อแม่ไม่เห็นด้วยค่ะ
ฮัลโหล ทำอะไรอ่ะนั่นเฉิงลี่นะ
ทั้งสองนั้นแยกย้ายกันไปเติบโต จนมีเหตุให้พวกเขานั้นได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พวกเขาจะสมหวังกันหรือเปล่า ต้องลองไปดูกันนะคะ
เขาน่ารักมาก เป็นคนดีมากด้วย
คงเองครับ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะ Love Won't Wait เพียงใจไม่อาจรอรักเป็นซีรีส์ปี 2018 ที่กระแสดีทำเรตติ้งได้เป็นอันดับหนึ่ง
ไปทำงานสิไปอาฉิงเทียนก็ไปเถอะ
ถ่ายรูปหมู่ดีกว่านะ
ของจีนในปีที่ออกฉายเลยค่ะ กับเรื่องราวรักสามเศร้าของ
พี่ใหญ่มาถ่ายสิ
ไม่ใช่หลานของฉัน
สองชายหนึ่งหญิง ซึ่งบทหนึ่งในสองชายนั้นนะคะ
จะถ่ายทำไม
วันนี้ฉันทำกับข้าวมา
ได้บี้ทันสภาคมารับบทกันด้วยค่ะ
กินด้วยกันไหมคะ
โอ้ดีเลยครับ
ดูโน่นสิผู้หญิงคนนั้นน่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องที่น้ำเลือกมาให้ได้ดูกันหวังว่าจะถูกใจนะคะแต่ถ้าอยากดูมากกว่านี้แล้วก็เข้าไปเช็คดูเพิ่มเติมกันได้นะคะในแอปพลิเคชัน
ไม่ใช่แฟนคุณหรอไม่มีโอกาสยังไงก็ต้องผ่านด่านฉันก่อนเลยยะ
True ID ค่ะ
ดูพวกเขาสนิทกันมากเลยเนอะ
ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้น้ำมีของรางวัลมาให้ร่วมสนุกรับตรุษจีนกันแบบหวานๆควบวาเลนไทน์กันด้วยละค่ะ เป็นเสื้อยืดจากเรื่อง I Remember รักกันแค่ One Day และคำถามที่น้ำจะถามนั่นก็คือ เจ้าซีมานประสบอุบัติเหตุระหว่างทริป outing ที่บริษัทจัดเพื่อพาพนักงานทุกคนไปเที่ยวที่ประเทศอะไร ถ้าหากทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รายการ Coming Soon เลขที่ 118/1 อาคารทิปโก้ ชั้น 10 ถนนพระราม 6 แขวงพญาไทเขตพญาไทกรุงเทพ 10400 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับโปรแกรมหนังที่น้ำนำเอามาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้เต็มอิ่มจุใจกันเลยใช่ไหมล่ะคะ เหมือนกับอัดอั้นกันมานานค่ะ สัปดาห์นี้ก็เลยมีหนังเข้าฉายพร้อมกันหลายเรื่องเลย ชอบแนวไหนก็เลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ก็อย่าลืมค่ะ อย่าลืมปฏิบัติตามมาตรการการรักษาระยะห่างของโรงหนังกันด้วยนะคะ ส่วนในสัปดาห์หน้านี้จะมีโปรแกรมอะไรที่น่าสนใจมาแนะนำคุณผู้ชมได้ดูกันอีกต้องกลับมาพบกับน้ำในรายการ Coming Soon นะคะ ทั้ง 3 ช่องทางเลยค่ะ นั่นก็คือทาง True Vision ช่อง True Insight และ True Movie Hit และก็อีกหนึ่งช่องทางกับ True ID นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะซินเจียยู่อี่ Happy Valentine นะคะน้ำและทีมงานทุกคนต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ
Coming soon.